เอาเอาเอา
พ่อนั่งข่าวมาเลย
สงบอยู่เอาลูกชายอ่ะ
เอาเอาโลด
ยุ่งกินลูกยุ่ง
ยุ่งก็กินเอายังจนเลือดข้างวะเนี่ย
อืม
ยุ่งกินลูกชายไปใช้กันกระตาไปโอ้กระตา แหกมานพี่น้องเอ้ย แหกมานแหกมาน ได้ยินบ่ ใส่กระปาตะ พออีแล้วบ่ เดี๋ยวท่านแหละคนนั้นน่ะ คนนี้บ่สิใส่นะ
บอกว่าเนี่ยได้เดียวเนื้อสิ เออ
ก็ลงมาพี่น้องได้นอหนึ่ง
สิพายไปใช้อันนั้นนะ
ทิม
พายไปใส่นะ
ให้ไปทิม
ไปทิมใส่
เดี๋ยวแม่ห้าเมื่อยสิตายแล้วไป ลูกมันสิ
ให้ทิมให้ป้าแล้วแหละสินะ
เอาลูก แม่ฮะ
ก็บุญเอาหมดเลยนะ
ตังของหมกอยู่หน่อยอยู่แค่อยู่แต่พังผู้พี่น้องผู้ป้าต้อง ยาวเลยมันคือบ่
ถ้าสัตว์มันก็สิใหญ่เยอะฮะมาไหมฮะ
แมน
ก่อน เก็บเอาลูกเก็บเอาประบุญเอาบ่ได้
ตอนหน้าเจ้านี่ก็แมนได้เฮ้ย
ใส่
ก่อนนี้จะเห็นบ่ หน่อขาวเนาะ มันก็โอ้อยากใหญ่อยู่คันถ้าสับได้นะ
ซับบ่ได้มันมันคาเด้โอ้ยมันแก่แล้วฮะ
โอ้ ซ้ำนั้นแล้วเนาะ
ให้พ่อบ้างเนี่ย
ได้
ให้พ่อบ้างเนี่ยลูก
ไอ้พอเบิ่งนั่นทำไมพอเห็นนี่ อ้าวกูทำไมเห็น
เล่นใจเสนอเถอะ
สบายดีก่อน สบายดีคนดังๆ สบายดีปะลุง จมเอาพี่น้อง หาหน่อไม้มาพี่น้องอยู่ห้วย
มาฝากแน่
โอ้เอาขนมมาฝากแด่ลูกชายกับพี่น้องเลย มาหาหน่อไม้อยู่ห้วยคือเก่าพี่น้อง มาแต่เช้ายังบ่ได้อยู่หน่อไม้กับพี่น้องเลย ยังบ่พอแกงอยู่อึดฝนบ่ตก บอกให้เอาขนมมาฝากลูก
ปะลุง
ป้าลุง โอ้ บอกป้าลุงเอาขนมมาฝากอีก ห้ามเล่นหยัง
อินใช่
เล่นทราย ตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วมาแต่แปดโมง ใกล้สิเมื่อแล้วเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำไม้ แห้งแล้งโพด ก็มันเขียวอยู่พี่น้อง เขียวแต่ว่าน้ำไม้บ่มีเขาเจ้ากลโพดโพ เจ้ากลพี่น้องเอ้ยน้ำไม้กะ จนบ่เกิดแล้วน้ำไม้กะ คนลีลอ สาวการ์ตูนอยู่ทางพุ่นแล้วพี่น้อง หาน้ำไม้อยู่พุ่น คนเดียวอยู่พุ่น อย่าขึ้นน้ำอย่าขึ้นโอ้ ขึ้นรอย่งก็กินพอย่ง ไปลูกลามา เอ้ยแม่ไปแล้วพุ่น แม่ไปแล้วย่างไปแล้วไปย่างแล้วละ ย่างก่อนย่างก่อน ย่าง ย่างคอยเด้อคอยเด้อน้ำลูกเด้อ เกือบเจ้าเขาไปซื้อ หกกระโดดนี่ ขึ้นเทิงบ่ ไปขึ้นเทิงปะ เดี๋ยวมามาพออุ้ม ไปทางแม่แล้วคอยไปไปไปเบิ่งไปครับไป โอ้เกลือแท้เนาะก็เนาะ เช็ด
ต้นมดอะไรนี่ก็ได้ ฮะ เหี้ยน้อยเขาว่า
เขาบอกเขาบอกเห็นเพื่อนเลยเนาะ เอาแล้วซับแล้ว โอ้สลกอยู่
จะดกน้อยๆ
เหี้ยวดำเหี้ยวดำมัน จำนิ้วมือนี่
บ่ได้นอมื้อนี้เฮ็ดเป็นน้ำเหี้ยมาฮะโอ้ยคือซักอ่อนซะอีก
แน่
โอ้ย ไม่ก็จะซักหัวของ มื้อนี้น่ะบ่ได้นอแล้วแต่เหี้ยว มาเว้ย
เหี้ยวก็ให้เอาโลด ฐานได้พอขึ้นมาตัวเทิงนะครับเด้อนะก่อน เป็นตะลายอยู่ก่อน
ขอหน่อย เอาได้ลูก
สิหมดปัญหาเลย
อืม
สิเมื่อนะ
จนสิมื้อแห้งโอเค
บอกอมันสมบูรณ์ก่อนเนี่ย
บอกมัน
ลำมันก็ลาย แต่ว่าคนพวกชื่นจะกลไว้บ่
โอ้
โอ้ยป้าถึกหนัก
ผมลงกันตักน้ำผู้
ถึกตาถึกตากล้องเลยฟูดทำไมกัน
โอ้นี่
ดงแห้งรอโอ้ทำไมใหญ่เพิ่นนะโอ้
ผมลง แม่แห้งบ่
ในแห้งเลยรอสำคัญนี่
ใหญ่นะฮะ
ทำเวรเอา
ใช่เกือบเลยนะหำพอบอกนะใช่เกือบเด้
บอกได้เลยจะไปซอทั้งท้องในป้าบุญ
ชุดห่วยเลยพี่น้อง แต่เท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นเห็นเที่ยวเลย แต่สิมาเอากระตาไหม ลงน้ำไม้ก่อน ปลาลูกไส้ไว้อยู่หมองนี่ก็ได้ ปลาแล้วนี่สิเก่าอยู่ อืม โอ้ยังเป็นเหี่ยวอยู่เนาะ
เหี่ยวทำไมเหี่ยวบ่ละหน้าให้ท่านด่า
คล้ายๆก็ว่ามันแรงแล้วเนี่ยมันหลาแล้วเนาะ ทำไมจนเหี่ยวพี่น้องมันหลาแล้วปกติเขาดำหน้าแล้วได้นี่ อยากแล้วแล้วนี่เนาะ หน่อยเหี่ยวนี่ อันนี้ทำไมเหี่ยวก็ก็ยังบ่ได้อยู่ยังบ่พอก็มี ให้จนเหี่ยว
แรงแรงกินแรง
บ่ได้กินข้าวดอกนี่
สังเกตที่หน้าค้นหาสิเนาะ
เมื่อยม้อย
พอเป็นลมก็ยังจักหน่อย
เมื่อยม้อย เอานั่งคามาดู จากนอ
ยังเลย งามเลย
ตั้งไหนได้นะก่อนนะ ทั้งผู้
งามเลยงามเลย
เงาลำบ่มีบ่เงาทั้งขี้ดินทั้งลมนะ
ไม่มี
เอาบุญเฮ็ดหยังคือบ่มาเถื่อ
เป็นทำไมใหญ่จัก เอ๊ะเทียมปากกา โอ้เขาตัวเอาเฮ้ย
นั่นแหละเขา
จะเอาไปแล้ว
บ่
ยัง
แล้วพี่น้องหิวส่ง เถายังกินส่งอยู่เปิดกินส่ง ส่งยังนะ เปิดไว้เปิดไว้กินเข้าไปเอื้อๆพอนะ หิวแห้งนะ แซ่บเยอะ โอ้ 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 กินส่งโอวัลตินพี่น้องส่งมาให้ ใส่ขวด อยู่ส่งเลยนะ รู้จักแต่ส่ง รู้จักโอวัลตินซะ แล้วส่งใส่ขี้ดังก็กินบ่
อุ่นดิน
โอวัลตินบ่ลูกแซ่บบ่ เยี่ยมเยี่ยม โอ้ แต่ดอกน้อย
ลูกน้อง
มันก็งามอยู่
เขา
แกงได้ไหม
เฮ้ย เออแกงทำไมเขาเอาแล้ว
มาจังเมื่อจังได้น้ำใหม่พี่น้องเอ้ย มันก็ยังไข่อยู่ไข่ก็บ่ได้
ก็ได้ตลอดนะ
มาจังเมื่อจังได้น้ำใหม่ก็เอออะไรยัง ซ้ำแจ้งมาห่อพอพอพอ ใกล้จะแจ้งพอพอมน่วมแล้วกันนี่ สิเมื่อจังได้นี่ ตอนนั้นคือบ่ได้
ได้ตลอด
อืมนางขาวมันพี่น้องเหี่ยวขาวมัน
บ่ง่ายไปได้ดอกคุณน้อย
แต่มันขาว
แต่ก็ได้ ได้ก็ได้
นี่ปล่อยได้นะ
แม่เขาเอาเลย
แกะเลย
เขาเอาคือมันแค่มุนเลย
จะทับมุนไปป่ะ นี่
เขาเอาเลยเป็น
บอก ตัวต่อไปก็ชิน้อยคือกันนี่แหละ
แม่ก็ต้องดูด้วย
ต่อไปพี่น้องตั้งขมกอยู่ เป็นกล้องมันมืดกล้องกัน มัวมัว อืมใหญ่อยู่แต่ นี่สิบ่มีบ่ทางใน
นะฮะ
ก่อนได้สองหน่อพี่น้อง เสียงผู้บนได้ไปจักสมอยครับ
เงินตาด้วยนะ
ก็ซ้ำกันแล้วพี่น้องมันเหี่ยวมันเหี่ยว
มันร้านเป็นเที่ยว
มันเหี่ยวพี่น้องเอ้ยทำไมเหี่ยวนี่ เหี่ยว
หาก๊อต
เถื่อลูกละ
ยาลูก
เถื่อไอ้ก่อน ทำสิ่งได้เยอะ
ผมหมดนะ
ว่ามีลูก นั่นแม่พ่ออีกแล้วหนึ่ง ในใช้แม่พ่อนะ เออแม่นอะไรโอ้ยสามหน่อเด้อก่อนพี่น้องมาอะไร ได้สามหน่อโอ้ตัวนี้งามตัวนี้ละงามกว่าหมู่
เอ้ยได้แจกกันเลย
งามตัวนี้ ตัวนี้งามงาม เอาอีกหน่อหนึ่ง กูลูกละเก็บเก็บ อยากได้ขนาดก้นนะ ทีมลงไปใช้โล
ไปลูกนี่มันเฮ้ยลูกกัน
ทีมเพิ่มเบิ้ง
ห้องป้าลูกห้องใช้ละป้า
อย่าลงไปทางนั้นน้ำนะโอ้ยน้ำนะ
ห้องป้าลูก
น้ำจะเกาะข้าง
เห็นแต่ผู้
เห็นไผลูก
เห็นแม่ผู้เดียว
แม่ผู้เดียวแม่หาหยัง
แม่หาแกงหน่อไม้
หาแกงหน่อไม้
หาแกงหน่อไม้ต้ม
ทำอยากเยอะ
อยาก
มักบ่
มัก
มักแกงหน่อไม้นะ โอ้ วิตามินกับบ่มียังอยาก ทำสิอยากกินด้วยซีนปลา ปลาคือบ่กิน
อยากกิน
ปลา
เอาแซ่
ทำบ่แซ่บปลา
เอาอยากกินไข่น้ำ
อ๋อกินไข่น้ำ เมื่อจังกินขอเฮ็ดให้กิน
หมดหมด
หมดแล้ว
หมดละ ขอเดี๋ยวพี่น้องเลยสามหน่อน้อย อย่าเขย่า
มีน้ำมันใหญ่ด้วยมันเนาะ ใหญ่คือมันเหี่ยวไม่แต่เหี่ยวบ่ล่ะ
มันเหี่ยวหมด มันก็เลยบ่ใหญ่
สังเกตน้ำมัน ใหญ่ใหญ่ จะกินยังเด้เจ็บเจ็บ
แม่น
ตัดตัดเก่าบ่ละ สอน
ไม่คิดลายลี
น้อยขี้ไล่มันเนี่ย ป้ามันก็บ่ขี้ไล่แม่ผู้เดียวมันก็ ข้าอยู่ เอากิน
เซวังกี้ จอนตัวเปียกๆใช่
เปียกเปียกพี่เอาเขาเลยโอ๊ย
นั่นล่ะ
เนี่ยพี่
โอ้
เจ้าพี่ใช้ลงเลยให้เติมอยู่